อ้าวคุณจ๊อบว่าไงครับทำไมถึงเลือกมาร้านนี้ครับ
เขาบอกว่าเป็นร้านชื่อดัง
ดังแค่ไหน
เจ้าของเลย
ในการเล่น ดังเหมือนเสียงเจ้าของ ชื่อร้านชื่ออะไรขอดังๆ
หมูเลียงพญาตัง
ทางสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรีพาเรามาเลี้ยงก็บอกว่าเลี้ยงทั้งทีก็ต้องเอาร้านที่แบบมีชื่อเสียงใช่ไหมพี่จ๊อบโด่งดังระดับจังหวัดพี่เคยมาเมื่อก่อนมาคนยังไม่เยอะขนาดนี้นะคือยิ่งมาก็ยิ่งเยอะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อย
มีทีมงานทั้งนั้นเลยพี่
ๆเอาเหรอ <laughs> ไม่ใช่นักท่องเที่ยว
<laughs> อ๋อใช่ อ๋อนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวมากินกันเพราะว่าชื่อเสียงเขาดังจริง
เครื่องเนี่ยเอาต้องมาโขลกมาทุบนะแล้วเราไปต้มน้ำแล้วเราซดน้ำเราเขาเรียกว่าเลียง มันเป็นกรรมวิธี
แบบจันทบุรีเขาบอกว่าร้านนี้ดังมากเลย
ดังฮะ
ดังดันเสียงเจ้าของเลย ใช่ไหมรับออเดอร์เสียงดังด้วยชื่อร้านชื่ออะไรขอดังๆ
หมูเลียงพญาตรัง
ทำไมต้องพญาตรังครับ
นายทวีบุญเกตเขาเป็นต้นตระกูลของตระกูลบุญเกตพญาตรังเนี่ยเกิดในรัชกาลที่สอง
ครับผม ครับแล้วทำไมตั้งมาตั้งชื่อร้านนี้ล่ะ
ก็ในถนนเนี่ยพญาตรังเขาทำ
อ๋อตามชื่อถนน
อนุสรณ์ไว้ให้เขา
อะไรที่เป็นเมนูที่ต้องสั่งผมสั่งไปแล้วไม่รู้สั่งผิดสั่งถูกเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงก็ต้องทานน้ำเนี่ยน้ำมันไม่เหมือนใคร
ถ้าเกิดสั่งแห้งก็อาจจะไม่ได้ feel เท่าไหร่
ไม่ feel แห้งเรามันมีมะปี๊ดแทนมะนาว
เนี่ย อ๋อมาปีไทยมะนาวโอเค
หมูนี่เอามาเรียงเรียงเรียงกันนี้เหมือน
อันนี้จะเรียงเหรือแล้วแต่ลูกค้า
อยากเลี้ยงก็เลี้ยง
อย่างนี้ก็เรียง
เรื่อง
ใช่เรื่องของ
อยากเลี้ยงเรื่องของมึงฮะปะ
ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวไปเบิ้ลนะ
สั่งให้ต้องสั่งให้ over ไว้สั่งให้ over
เส้นเล็กครับเส้นเล็กเส้นจันทร์
เส้นเล็กคือเส้นจันทร์
อ๋อ เอาหมูหนึ่งเนื้อหนึ่ง
นี่เขาเรียกเก็บตังค์ไม่ได้ทะเลาะกันนะ คือเสียงเขาดังทั้งร้านเลย
ก็ชื่อดังไงพี่
ชื่อดังดังตั้งแต่เจ้าของ
ดังเจ้าของยันลูกน้องเลย
ดังยันเด็กเสิร์ฟเลยอร่อย
อะไรอร่อยแค่หมู
อันนี้อร่อยก็อร่อยอ่ะ
หิว
หิวมาก
อันนี้ทานเล่นนะครับ
ชิม
ชิมเล่นๆชิมเล่นๆสองถุงละ
ชิมเล่นๆเดี๋ยว
อีกแป๊บเดียวก็เดี๋ยวจะมาฮะ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
แล้วเดี๋ยวจะอิ่มละ
จะอิ่มละ
นี่ไปถุงที่3แล้วเนี่ย จ๊อบมาแล้วจ๊อบ มาแล้วจ๊อบ
นี่คืออะไรครับมาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เขาบอกว่าหมูเลียงในที่เด็ดคือ ตัวน้ำซุปเนี่ย คำว่าหมูเลียงเนี่ยคือเครื่องเทศมันอยู่ในน้ำ
เขาบอกว่าแนะนำที่เป็นแบบน้ำ
เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อนพี่จ๊อบชิม
แต่ว่ามันไม่เรียงอย่างที่ผมคิดเลยใช่
เขาบอกอยากจะเลี้ยงก็ได้แล้วแต่อันนี้คือ อะไรนะพี่จ๊อบ
อันนั้นคือมะปรี๊ดครับมะปรี๊ดคือใช้แทนมะนาว มะปรี๊ดหรือว่าส้มจี๊ด
ส้มจี๊ดใช่ไหมแต่
เรา
คนที่นี่เขาเรียกมาปี๊ด
ครับผมมันคือเหมือนเม็ดส้มเหมือนเม็ดมะนาวนั่นแหละมันใช้แทนกันได้พี่ ที่เราสั่งมากันเยอะๆนี่ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าคนเยอะ
ใช่
เดี๋ยวแบบว่าออเดอร์ช้าไง
ต้องทีเดียวให้รู้เรื่องฮะ
ต้องทีเดียวจบไปเลย
คือถ้าสั่งอีกรอบนึงเราก็จะรอต่อไปอีก
ใช่เดี๋ยวจะรอนานครับผมพี่วิทย์สั่งอะไรครับอันนี้คืออะไรครับ
พี่สั่งอันนี้ครับอันนี้เป็นเส้นเล็กเส้นเล็กเนื้อครับเส้นจันทร์
เส้นเล็ก เส้นเล็กเส้นจันทร์
เส้นเล็กหรือว่าเส้นจันทร์เนี่ยเส้นจันทร์เส้นจันทร์
อ๋อเส้น
เส้นจันทร์หรือว่าเส้นเล็กแบบจันทบุรีเนี่ยเป็นของฝากอันนึงที่ขึ้นชื่อนะ
มันจะ ครับ
แล้วบางทีก็มีขายเนี่ยก็จะพร้อมกับเครื่องที่เอาไว้ผัดผัดไทยเลย
ผัดไทย
ซื้อกลับไปทำที่บ้านได้เนี่ยใครมาเที่ยวก็อย่าลืมซื้อเส้นแบบจันทบุรีมันอร่อยจริง
ใช่อันนี้ก็คือหมี่กรอบ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ตรงนี้คือหมี่กรอบ เขาเอาหมี่เหลืองนี่แหละเอามาทอดกรอบแล้วมาใส่สำหรับเมนูแห้งครับผมทำให้มันมีรสชาติแบบกรุบกรอบ
ใช่
มี texture แบบกรุบกรอบ อ่ะแล้วทีนี้
texture แปลว่า
รสสัมผัส
อ๋อเฮ้ย
ใช่ไหม
คนมีความรู้
ใช่ป่าวะใช่
ใช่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 
ใช่
สมการรอคอยครับ
คือรสชาติคือเขาเข้มข้นอ่ะ
น้ำซุปเขาอร่อยมากเนื้อเขาจะติดเอ็นนะมันจะมีทั้งเนื้อทั้งหมู
ใช่ อืม
ใครไม่ชอบทานเนื้อก็กินหมูใครไม่กินหมูกินเนื้อได้
ใช่หอมหอม
หอมเครื่องเทศไหม
หอมเครื่องเทศจากน้ำซุป
ที่มันเข้มข้นเจ้มจนอ่ะพี่จ๊อบเขาบอกว่าเขาลวกเส้นอ่ะลวกในน้ำซุปแบบน้ำซุปที่เป็นแบบน้ำซุปหมูเลียงอ่ะ
จะได้แบบมีความกลมกล่อมไปด้วยเลย
ใช่อ๋อนี่ถือว่าเป็นความพิถีพิถันอย่างหนึ่ง จันทบุรีเขาขึ้นชื่อเรื่องของเครื่องเทศมาแต่โบราณ
เครื่องเทศนี่คือแบบว่าถ้าก่อนกินเนี่ยเราต้องยกมือไหว้ป่ะพี่
ใช่แล้วก็แบบว่าอาราธนา
ยกมือไหว้
เราในคนเล่นอะไรแบบนี้อีกแล้วคือกินแล้วเราจะแบบเป็นคนดีจะสำนึก
จะสำนึก
สำนึกยัง
สำนึกผิดไม่ทันเลย
ชามหนึ่งประมาณกี่คำหมด
สำนึกผิดไหม 3-4 คำได้
3-4 คำหมดเพราะฉะนั้นยังไม่ถึง
ใช่
7-8 คำ
แต่คนปกติอาจจะกินเยอะกว่านี้นะ
คนปกติ
เป็นคนพิเศษพิเศษสาม
พิเศษ 3ใช่
สามอะไรสามชาม
ก็มีความสุขกับการกิน
อร่อยด้วย
เนาะมาจันทบุรีร้านนี้ห้ามพลาด
ครับก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงพระยาตรังจะมีทั้งหมูทั้งเนื้อแล้วแต่คนชอบใครที่อยากมาก็มาจันทบุรีได้เลยนะครับ
ครับก็สำหรับใครที่ดูแล้วชื่นชอบนะก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับสำหรับ YouTube AWAKE Media นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ฝากรายการขอชิม
78คำ
เอาไว้ด้วยนะฮะแล้วยังมีหลายๆรายการนะฮะในคอนเทนต์ของเรานะครับติดตามกันด้วยนะครับเทปหน้าจะไปที่ไหน
ติดตามครับผม
ยังไม่รู้ใช่ไหม
ยังไม่รู้ครับ
โอเคครับก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงส่วนอันนี้
ชามเลียง
อันนี้ชามเลียงฮะกินกันไปกี่คนเนี่ยนับ 1 2 3 4 5 6 7
อันนี้หมูเลียง
หมูเลียง
ชามเลียง
อันนี้ชามเลียง
แต่ชายเลียงคืออะไร
ชายเลียงเชียงใหม่
เชียงราย